รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1 การแข่งขัน จีสปอร์ต ระดับมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 2 ทีมผสมนะคะ ได้แก่สีชมพูค่ะ ระดับมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 2 ทีมผสมนะคะ สีม่วงค่ะ ค่ะ รางวัลชนะเลิศลำดับที่ 1 นะคะ การแข่งขัน จีสปอร์ต ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ถึง 6 ทีมผสมค่ะ ได้แก่สีชมพูค่ะ
ได้รับรางวัลชนะเลิศนะครับ ต่อไปนะครับ เป็นการ มอบรางวัล การเชียร์หรีดเดอร์นะครับ โดยเราผสมเลยนะครับ <laughs> เดี๋ยวให้ ได้อันนี้ที่ชูนี่คือได้เฉพาะคนที่ได้ชนะเลิศเท่านั้นนะครับส่วนคนที่ได้3 2ไอ้4 3 2ก็ได้กิตติบัตรอย่างเดียวนะครับ รองชนะเลิศอันดับที่3ก็คือที่4นั่นเองนะครับเรามีสีสีได้แก่สีม่วงครับ สีม่วงนะครับตัวแทนมานี่ยืนข้าง รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่2การประกวดการแข่งขันเชียร์หรีดเดอร์ได้แก่สี เขียวครับ เอาละตอนนี้เหลือ2สีแล้วแหละ ใครจะได้ ชูถ้วยนะครับ เหลือสีครูประกาศรองชนะเลิศอันดับหนึ่งปุ๊บเนี่ยแสดงว่าสีที่ครูไม่ได้ประกาศก็คือได้ ชนะเลิศนะครับได้ถือถ้วยนะครับอ้าวรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง การเชียร์หรีดเดอร์ ได้แก่สี ชมพูครับ สีชมพูได้รองชนะเลิศนะครับ เป็นอันว่า สีที่ชนะเลิศ การแข่งขันเชียร์หรีดเดอร์ปีนี้ ได้แก่ สีส้มครับ โอ้ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับเชิญตัวแทน
โอ้
มารับเกียรติบัตรพร้อมกับ ถ้วยครับเอามาสองคนนักเรียน มาสองคน
ชนะเลิศ
มารับเกียรติบัตรด้วยครับสองคน
ชนิดนะคะสีส้ม
<laughs> คนรับเกียรติบัตรข้างล่าง ขอแสดงความยินดีจริงนะครับแต่ละสีเนี่ย ถือว่า สอบผ่านทุกสีเลยนะครับตั้งใจฝึกซ้อมนะครับเพียงแต่ว่าคะแนนอาจจะ อยู่ที่ ดุลพินิจกรรมการนะครับ โอ้แน่นอนมากนะครับ ระวังหล่นใส่หัวคนข้างล่างนะครับ